สวัสดีครับผม ได้ยินไหมเอ่ย กูว่าได้ยินนั่นแหละ ก็มาอยู่กับผมเลยนะ วันนี้ผมลงคลิปโคตรช้าใช่ไหมทุกคน ทุกคนคงคิด เฮ้ย มึงไปไหนมาวะ คลิปมึงลงช้าจังวะ จริงผมไม่มีเลย Roblox ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว จริงๆก็เล่นนะ เล่นแต่แกนพีชแต่มันอัดไม่ได้ไง ผมยังไม่เก่งไง ผมเลยไม่อยากจะไปอัด ก็วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PUBG นะ PUBG Mobile ผมเคยเล่นมานานแล้วเนี่ยทุกคนเห็นป่ะดูชุดผมดิ แต่ตอนนี้ผมก็เลิกเล่นไป เพราะอะไรน่ะเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ก็ อะไรมาวะเนี่ย เราเล่น จริงๆ PUBG เป็นเกมที่ เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ย เท่จังวะ คาบูโตะ <laughs> คาบูโตะ อ๋อเขาให้เลือกระหว่าง2ชุดนี้เหรอหรือยังไงวะเวลาถึงไวรัสพาสสูงสุดแล้วอะ อุ้ย สวยนะ skin โหแต่ผมไม่เคยเติมเกมนี้เคยเติมอยู่รอบเดียว โอ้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  อะไรเนี่ย เขาปรับหน้าเมนูใหม่เหรอวะหรือเขาปรับนานแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้ไงผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเท่เกิน เฮ้ยเท่เกิน เฮ้ยหนุ่มเท่เกิน อุ้ย อะไรวะเนี่ย เปิดดิ ได้แล้ววะ ผมจะลองเปิดแบบ ได้กางเกงมาถาวรปะน่าจะถาวร ลองกดอีกทีนึง โหเงินผมมีเป็นหมื่นเลยเหรอวะ เอาข้ามดิ โอ้เล่นอะไรมาก็ไม่รู้ อย่าสุ่มจนกว่าเงินกูจะหมดตูด อะไรนี้ ไม่เห็นได้เลยเลยว้าว ไม่พอแล้วเหรอโหเงินหมดตูดแล้ว กล่อง supply เฮ้ยทำไมมัน ชุดมันเท่จังวะ เฮ้ย ชุดมันเท่จังวะไม่ได้เล่นนานกดแล้วกูจะเข้าคลังตัวละครยังไงวะอะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเท่ว่ะ ทำไงอ่ะ กูไม่มีเงินโอ้โหเงินไม่พอ อุ้ยเติมดีวะไม่เติมดีกว่าเติมดีวะเฮ้ยเดี๋ยวว่ากันลองไปเล่นก่อน สุ่มเอาระหว่างสองตัวนี้เฮ้ยน่ารักดีว่ะพวกมึงสองตัวเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อของ อยากได้ skin เนี่ยเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เท่ดีว่ะ กูชอบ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  ดูทันทีดิ เฮ้ย คือเติมเท่าไหร่วะ199ทั้งหมดได้ทั้งหมด300ใช่ไหม เฮ้ยถือว่าสุดเลยนะ แล้วถ้าจะ Battle Pass มันขายเท่าไหร่วะผมดูก่อนกูจะได้เล่นไหมวันเนี้ย หุยอะไรกันเนี่ย โอ้ ไม่อะตอนนี้กูกำลังหา วิธีเข้านี่กูก่อนเอาเจอระฆัง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูมีชุดนี้ด้วยเหรอวะ ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ย พูดเป็นเล่นไปเบ้ง ท่าอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ ทำอะไรได้วะ เอาลองไปสองอัน อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่ทำอะไรวะ เอ้ยนี่ตอนนี้กูกำลังเอ๋ออยู่ ไปลุย เฮ้ยแต่งเป็นหมูด้วยว่ะน้องหมูน่ารักดิ กูไปปล้น skin คนในเกมเล่นดีกว่า <laughs> โคตรชั่วเลย โอเคไป ไม่เอาไม่เอา ไม่ใส่หมวกสิเดหมูเดหมู skin ที่ผมจำได้ผมได้ฟรีมาทุกคน นี่ไงผมไม่เล่นนานเลยเห็นไหมเฮ้ยจริงอ่ะ เฮ้ยชุดนี้สวยว่ะ เฮ้ย อย่างนี้ โอ้โหชุดนี้ เฮ้ยเท่นะเว้ยเกมดีนี่ ถ้าผมเล่นแล้วผมติดนะผมจะเติมไอ้นั่นให้คนดู ตอนนี้ยัง เฮ้ย ต่อยหน้าแม่งเลยมานี่ดิมามวยดิ มานี่ดิเอ้ยหนุ่มมานี่ดิ โอ้ กูว่ากูเจอกับบอทเพราะว่าผมยังไม่ได้นานแล้วไง ว่าไม่ใช่บอทแล้วล่ะ skin อย่างเฟี้ยวเลย มาจากไหนวะเฮ้ยอยากคิดสังเกต เฮ้ย มันเอา skin จากไหนวะ เฮ้ย มึงสวยยังวะ skin มึงอะ มีระเบิดปะโอ้โห ไม่ กูจะโดดตัวเอง กูจะโดดด้วยตัวเอง
Marker. Zone.
กูไม่ติดตามใครทั้งนั้น
มาตัวยาว
मैं मार्क मैं मार्क पर भाई।
ใครวะใครพูดวะ ไม่ ติดตาม ไม่ติดตามกันทั้งนั้น
Alright, guys, you gotta listen to today also today.
โอ้คนอินเดียนี่หว่า
Keep quiet.
अच्छा अच्छा।
ใช่วะคนอะไรวะ
हम्म।
กูฟังไม่รู้เรื่องเฮ้ยกูอยู่เซิร์ฟไหนวะเนี่ยทำไมกูไม่เจอคนไทยวะเฮ้ยโดดลงไหนดีวะฮัลโหลโลมิงกะลาบ้าใช่ปะวะ อันนี้กูไม่รู้เรื่อง <laughs> สวัสดีภาษาอะไรวะเป็นประเทศอะไรวะไม่ใช่อินเดียมึงจะบ้าป่ะเนี่ยเวียดนามปะวะอ่ะกูไม่รู้จริงใครรู้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยกูโดดลงบ้านหลังนี้แหละโอ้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 เล่นไงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาของเฮ้ยเอาโอเคไม่ได้เล่นนานนะทุกคนนี่โดดลงแม่งเลยเออโอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าเฮ้ยกระเป๋าที่กระเป๋าคนเริ่มต้นนี่วะเฮ้ยมีศัตรูมาเอ้ยใช่ป่าวะกูมั่วทุกคนถ้ากูตายนี่ช่วยกูทีนะอะไรให้กดเหรอทำไมเห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเฮ้ยเคียวเคียวเอาไปทำอะไรวะเฮ้ยมันหายไปไหนอะกูกลัวว่ะกูกลัวตายว่ะ กูกลัวตาย ปืนอะไร AK เฮ้ยเฮ้ย กูมีปืนกูมีปืนแล้วกูไม่กลัวแล้วมาเหอะมาเหอะไม่กลัวไม่กลัว ใครกลัวใครกลัวมากูมีปืนแล้วกูไม่กลัวแล้วเว้ยก็กูมีปืนแล้วไงหนู แบบนึงกันเฮ้ยเฮ้ย ศัตรู กูเจอแล้วโอ้ยบอทเหรอ ดูดูดูโอ้โหทำอะไรวะเมื่อกี้ กูยิงมันตายเหรอ กูยังไม่ได้กดเลย อุ้ย เมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ผมไม่ได้ซ้ำศพนะทุกคน เมื่อกี้ผมยิงเออเลยอะ แล้วดีๆมันกระสุนผมจะกดค้างแล้วกระสุนมันก็ออกไปนะทุกคนไม่ได้ซ้ำศพ นะครับ
Someone has been here.
อย่าเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวกูโดนดราม่า จริงๆไม่โดนหรอกเพราะไม่มีใครรู้ช่องกูใครมันจะดราม่าวะ เอาละทุกคนเราต้องเดินไป ใน เฮ้ย skin ปืนกูเหรอวะ เดี๋ยวดิ โอ้เท่เหมือนกันนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อุ้ย ไม่เป็นไรเลยวะกูเนี่ยซูเปอร์แมนยิง เพื่อนกูตายป่ะน่ะ อย่าให้ผมคนนี้ต้องแบกนะน้องๆ <laughs> เฮ้ยมันไปไม่ได้วะ โอ้กูน่าจะเล่นติดๆขัดๆชัวร์ๆเลย เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ย ปรับมุมมองแบบ first person ได้ละใช่วะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปแล้วกูจะปรับกลับไงเหมือนเดิมวะอ๋อได้ละ อุ้ยเฮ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 ้ยใครยิงกู กูไม่ ใครยิงกู ทำไงทำกินน้ำกินน้ำแล้วก็วิ่ง มีคนยิงกูใครวะใครยิงกูโอ้โหโอ้โหเฮ้ยใครยิงกูใครยิงกู ทำไงวะไม่เห็นเพิ่มเลยเลยโอ้อย่าโม้อย่าขี้โม้ โอ้ยยิงกูยิงกูโอ้ กูเห็นเพิ่มเลย เฮ้ยทำไงอะยิงสวนเหรอ มันหมอบมันหมอบอะ ผมสู้มันไม่ได้แน่นอนเลยทุกคน กูทำอะไรวะ กูทำอะไรของกูเนี่ย อะไรของกูวะเนี่ย กูทำอะไรกูเนี่ย ผู้เล่นหรือบอทวะ ทำไมมันแม่นยังวะ มันอยู่ไหนวะผมลืมแล้วมันอยู่ตึกไหนวะตึกนี้เหรอ พี่เข้าหัวไปเม็ดนึงด้วยวิ่งมั่วน่ะ ขึ้นไปรูดมันเหรอเลยไงวะทุกคนถ้าตายด่าผมเลยนะ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น อย่าว่าผมเลยเฮ้ยเอา อะไรวะ เนี่ยนะผู้เล่นหรือบอทวะ น่าจะเป็นบอทมั้งเฮ้ยได้ถังน้ำมันมา กูรู้แล้ว ชื่อเฮ้ยทอมมี่เหรอ ช่างมันทอมมี่มี skin กูอยากปืนเนี่ยแหละมี skin เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะกูฆ่ามันได้เหรอเฮ้ยเฮ้ย ทำไปเล่นไป เอาแล้วกูจะเอาเก็บกล่องศพมันยังไง เดินเลื่อนมาอย่างเงี้ยเหรอ นี่ในกล่องศพมันเหรอ ในกล่องศพมึงวะว่ากูโดนยิงหัวแน่นอนเลยถ้ากูยิงเดินอย่างเงี้ย เหม็นมีอะไรกูทำอะไรอะ อะไรวะ อันนึงเฮ้ยทุกคนผมกำลังเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้เพื่อนพวกเพื่อนฮีโร่มาช่วยแล้ว ฮีโร่ตกตึก โอ้โหเพื่อนผมตายใครมันฆ่าเพื่อนกูวะ กูขึ้นเลย กูจะล้างแค้นให้มึงเองเพื่อน มึงไม่ต้องกลัว โอ้โหตายต้องนู่นเลยละเพื่อน กูจะไปช่วยกูจะไปล้างแค้นมึงเอง เฮ้ยทำเพื่อนกูเหรอเฮ้ย ทำเพื่อนกูเหรือ ทำเพื่อนกูหรือ เฮ้ยอ๋อศพเพื่อนกูหายไปไหนอะ แล้วกูจะบูทไงวะ เร่งความเร็วงี้เหรอกูเร่งเลย มึงจะทำอะไรเพื่อนกู โอเค เร่งลดลงนิดนึง เมื่อกี้มึงอะไรใครทำอะไรเพื่อนกูวะ ไม่นะพวก มึงฆ่าเพื่อนกูเหรอ เอาศพเพื่อนกูอยู่ไหนวะ เนี่ยเหรอ โอ้อนาถแท้เพื่อน ไหนวะศพเพื่อนกู กูรู้แล้วใครทำมึงใช่ไหม มึงทำใช่ไหม ผมเข้าลองเข้าไปบุกดูก่อนนะ ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทยวะมันเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟอะไรกันแน่วะ ทำไมมันมีคนเยอะคน <laughs> ผมแทบไม่เจอคนไทยเลย ผมเจอละ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมลงจากรถเลยมึงใช่ไหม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 เฮ้ยมีคนยิงผมทำไงวะโดดหยองๆงี้เหรอ ทำไงวะแล้วก็ลูดหัวมันงี้เหรอ เอ้าผมตาย เฮ้ยผมตายได้ไงวะโหผมโคตรกระจอกเลย ผมเครียดเลย ผมแพ้บอท โอ้ยเอ้ยผมแพ้บอท ผมนี่ปวดหัวเลย ได้แล้ววะ รับรางวัลดิ อะไรวะเนี่ย มันให้อะไรผมมาวะ มันให้ผมทำอะไร อู้อะไรวะเอ้ยอะไรกูงงแล้วนะกูงงไปหมดแล้วตอนนี้ฝนก็ตกอีกโอ้โห Valor Pass ซีซั่นนี้จะเป็นทั้งหมด600เหรอต่ำสุด ระยะเวลาถึงไหนวะ ที่สุดวันที่สุดเมื่อวันที่12วันที่12เดือน7เหรอโอ้โหไอ้เหี้ย มีเวลาทำ12วันเนี่ยนะ ถ้าซื้อจริงๆอ่ะ12เดือน7จริงอ่ะ อยากได้ชุดก็อดซิลล่าชุดเนี้ยวะ มันต้องหมุนเท่านั้นใช่ไหม โอ้โห จุกนะจุกนะถ้าเติมจริงอะจุกนะจุกนะ โอ้ ชุดอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ชุดเฮ้ยชุดน่ารักดีว่ะ โอ้ เชี่ยเมื่อกี้ผมแพ้ได้ไงวะ มา ผมจะลองไปอีกสักเกมหนึ่งให้ทุกคนเห็น เชี่ยเอ้ยไปตามเมื่อกี้แพ้ได้ไงวะ ตอนเมื่อกี้คือผมโลกมากๆเลยทุกคนคือแบบ คือยังไงวะคือผมไม่ได้เล่นนานทุกคน และต่อให้ผมเล่นนานผมก็คงเอาชนะไม่ได้หรอกตาเมื่อกี้ ตอนเล่นนายเอาชนะไม่ได้หรอกเหี้ย โอ้โห โอ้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  ไปดีกว่าไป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  ไปเลยเสียเวลาละไป รอจับคู่ยาวๆไปทุกคน คืนสนามคืออะไรวะ ฮะเฮ้ยอะไร มันเอาไปทำอะไรได้วะทุกคน แป๊บนึงกูโง่แป๊บนึง เออมี110ใบ เหมือนทำหุ้ยใช้300ใบเพื่อสุ่มวันนี้เหรอ อู้เอาไม่ค่อยคุ้มเลยวะ เออ จะเป็นได้ชุดนี้วะ เฮ้ยชุดนี้เท่ว่ะเฮ้ยเอา what the fuck แม่งเอ้ย ตอนนี้กูความแพ้เว้ย กูคนเดียวด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่เหมือนเป็น player เลย ทำไมตัวมันดูดุกดิกน่ารักน่ารักจังวะ สวัสดีแฟนคลับโง่ๆด้วยนะครับผม เอานี่เพื่อนกูเหรอเนี่ย โอ้โหปาแอปเปิลใส่กูด้วย นี่แอปเปิลมึงเหรอฮะ แอปเปิลไปเด็ก เฮ้ย มึงปาใส่กูเหรอทำไม เกมนี้ <laughs> โอ้โห อือหือ อือหือ อู้เลิกติดตามไปสิ กูจะลงคนเดียวกูเทพ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ประเทศอะไรเอ่ย มาโดดเลยโดดเลยเพื่อนมึงติดตามกูมานะ ไปโดดแถวกลางดีกว่า ดูกูให้ดีเพื่อน ดูนะ นี่กูอยากไปชมภูเขาอ่ะเอาเฮ้ยโดดมาดิเอา เออเก่งมากเก่งมาก โดดลงไป มึงทำตัวเหี้ยเลยนะเหมือนแบทแมนเลย อุ้ย ภาพสวยจริง ตอนนี้ผมจะมาโดดมึงจะโดดกูโดดทำเหี้ยไม่เป็นอ๋อไอ้นี่ไงข้างหลัง ก็งงดิว่าไม่เห็นมีฮะอะไรกูเก็บเลย มีคนโดดกับผมคนนึง คราวที่แล้วแม่งชุลมุนจัดๆอะ อุ้ย เฮ้ย อะไรอะ อ้าว โอ้โห กูนึกว่าคนยิงปืน กูยิงเองนี่เอง กูยิงทำไมวะ <laughs> คู่มือยังขึ้นไหม กูทำนู่นทำนี่อยู่เลย คนอาจจะหา เอ้ย มึงโม้ป่ะ มึงเคยเล่นแล้วมึงเล่นกากอีกป่ะ มึงดูดิว่าคู่มือกูมันยังขึ้นให้กูเล่นอยู่เลย คู่มือมันยังขึ้นมาอยู่เลย ให้กูทำนู่นทำนี่ กูอย่างโลก <laughs> ตอนฉากที่แล้วอะ ไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งก็จะชนกู อีกตัวหนึ่งก็ล้ม อีกตัวหนึ่งก็กูงงไปหมดเลยอะตอนนั้นอะ พอจะหมั่นเขี้ยว เฮ้ย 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 กูอยากจะเล่นเองจริงๆเลย ใจเย็นนะทุกคน ใจเย็นจริงๆ ผมเล่นกากมาก <laughs> ผมพูดเลย ผมไม่มีฝีมือ เฮ้ย มีศัตรูอยู่นะครับทุกคน เอา อะไร มึงมาทิศไหนกันแน่น่ะ มีศัตรูยิงกันข้างหน้าผม ข้างหน้าผมมีศัตรูยิงกัน ทำอะไร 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 เอ้า กูยิงมันดาวแล้วทำไมกูล้มอ่ะ โอ้โห เหี้ย ผมโคตรกระจอกเลย มึงเอาคนกระจอกมาสู้กับคน player เลยนะ โอ้ เพื่อน ชุบกูด้วยสิ ชุบกูด้วย ชุบกูด้วย โอ้โห โอ้ โอ้โห กูโคตรกากเลย แรงบอล กูเจอใครวะเนี่ย โห โคตรกากเลย ไม่เอาแล้ว โอ้โห ทำไม่ได้วะ เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ชุดนี้สวยว่ะ เฮ้ย ไอชุดนี้เท่ว่ะ นักเรียนญี่ปุ่นนะ โอ้โห แต่กูไม่ชอบ <laughs> ตัวนี้เลย เฮ้ย นักเรียนญี่ปุ่น โอ้ ทุกคน ไม่ไหวแล้วว่ะ ผมจะต้องไปฝึกมาเพิ่มก่อนทุกคน โอ้ แม่งแพ้สองตารวดเลย โอ้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ <laughs> บ๊ายบาย